เหี้ยชิบหายแล้วทั้งหมู่บ้าน ไม่มีคนเลยว่ะเป็นลูกค้าคนเดียวรู้ป่ะแล้วเอาพอแล้วปุ๊บอ่ะแล้วคุณยังไงต่อวะ
เออ
เป็นคนที่ไม่ได้คาดหวังว่าร้อยต้องร้อยนึกออกไหมสมมติว่ามันดีเหรอสมมติเราเราดูรีวิวมาปุ๊บฉันก็จะ
อืม อืม
ลดความคาดหวังลงให้เหลือสักสิบ
อืม
มันมันเป็นความชอบส่วนตัวของเรามากกว่าเราเป็นคนที่มองรู้สึกว่า
อืม
อ่ามองที่ความสบายใจของเราอะรู้สึกว่าเราว่าทุกอย่างทุกที่มันสวยอยู่แล้วอะเราดีไซน์ความสุขเราสามารถที่จะอะไรด้วยตัวเราเองได้
อืม อืม
มิสแกรนด์มุกดาหาร
อากาศมันโปร่งทุกอย่างมันโปร่งกับข้าวอิ่มๆเวลากินข้าวไม่คงตกใจว่ามึงกินหรือเปล่าถูกไหมชมคือกินเยอะมากกินข้าวเหนียวหมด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 ครึ่งกระติบ
เออ เออ
ขอต้อนรับสู่บ้านหนองบ่อนะคะ ให้สิบค่ะเต็มสิบให้สิบไม่หัก
เพราะว่า
ปลาแดกนัว ดูสินัวกลมกล่อม
อืม
อันนี้สด
อืมแม่นอยู่